นี่ สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ วันนี้ ฝนใกล้จะตกนะครับ ก็ตกมาหลายวันแล้วครับ สองสามวัน ตกไม่เยอะนะครับ ดูน้ำตรงนี้เจ๋งนะ ต้นมะขามยักษ์นี่ก็ดูครับ เดี๋ยวจะได้ตัดออกแล้ว อ่าเจ้ามืดมารวยนี่มามารวยมารวย มืดมานี่มานี่มานี่นี่ เจ้ามืดนี่เป็นเป็นเป็น มารวยมารวยมารวย ไปแล้วไปไปหามารวยปะ ครับ มาเพื่อจะคุยกับน้องฟิวนะครับ กำชับน้องฟิวไม่ ให้หมาไปไกลนะครับ เพราะ เหลืออยู่สองตัว ก็ต้องดูแลกันไปนะครับ มารวยออกมานี่เดี๋ยว นี่ก็จะมืดนะครับอยู่กับผมมาตั้งนานแล้วนะครับ ทำหมันเรียบร้อยแล้วนะครับ สงสารมันนะครับ มารวยชอบมาอยู่ที่นี้ เอามานี่มารวยเร็ว มารวยนี่จะ ชอบสงบนะครับเป็นหมาตัวใหญ่แต่ไม่สู้ใครนะครับ นี่คือฟุตบอลของนับตัง รอยเขี้ยวรอยอะไร ผมซื้อมา ลูกหนึ่ง มาไว้ให้น้องฟิวเตะ พอจะนับตังโตมาปุ๊บก็เรียบร้อยเลย ออกมานี่เลย มารวย มารวยนี่จะไม่ค่อยดื้อนะครับ มารวยเอ้ยมารวยออกมานี่เลย เร็วเร็วเร็ว มันเย็นนะครับอยู่ตรงนี้ ป้าเอามาเล่นของพ่อป่ะเดี๋ยวมานี่ ก็ต้องที่เหลือก็ต้องดูแลนะครับ สงสารเขาได้มาอยู่กับเราแล้วนะครับเขาก็รักเรานะครับ มันจะมืด จะมืดก็อยู่ตั้งนานนะครับ มารวยนี่มาอยู่ทีหลัง ทีหลังเยอะ ไป ไปไปหาน้องน้ำเงินน้ำทองไป ไปเร็ว มาเร็วไป มารวยมาเร็วไปไปเล่น มันไปนั่นนะ แต่จะเสียอย่างเดียวคือจะชอบข้ามถนนไปนะ กลัวรถ พอรถเส้นทางนี้จะใช้แบบความเร็วเนี่ย สูงมากนะครับ เขาก็จะเฝ้าบ้านในกลางคืนนะครับ คนที่จะกลัวก็คือกลัวเจ้ามารวย ตัวใหญ่แต่ไม่มีอะไรนะครับ ตัวใหญ่แทนที่จะไปลักรังแกคนอื่น กับโดนคนอื่นมารังแก มาเร็วมาเร็ว ไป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 เบิ่ง นี่ ตัวนี้จะ ทำเองนะครับ น้องฟิวจะทำเอง ผลิตเอง อิฐบล็อก ทุกอย่างต้องทุกวันนี้ต้องทำเองทั้งหมด เพราะว่าจ้าง มันก็ไม่คุ้มละ เพราะเศรษฐกิจทุกวันนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูมะม่วงครับมะม่วงครับทุกคน นี่มะม่วงสามฤดูนะครับ ปลูกไว้นะครับเพื่อให้ลูกหลานได้กินนะครับ เดี๋ยวเขาก็ โตขึ้นมาก็จะได้มี ผลไม้ได้กินนะครับ เห็นไหมครับฝั่งนี้ เอางัวจะอยู่ใส่ คุณบอก หื
อยู่ในหัน ในคณาเลย
เบิ่งเด้อยังไปหน้าเขาได้ โอ้ต้นนี้ก็เป็นแล้วมะม่วงแก้วตัวนี้ฟิว ม่วงแก้วต้นนี้ก็เป็นแล้วเนาะ นี่ครับมะม่วงแก้ว โอ้นี่นี่ เป็นแล้วนะครับ เป็นกิ่งตอนนะครับที่เอามาปลูก เดี๋ยวเราจะไปหาน้ำเงินน้ำทอง อืม เดี๋ยวจะตามหานับเงินนับทอง จักเดือนแล้วพิว จักเดือนแล้วลูก เก็บอาหารไปให้ นับเงินนับทองดูนะครับ ชอบกิน ต้น จามจุรีนะครับ บ้านเฮาเอิ้น
โอ้มากครับผมมันใหญ่พอ หลังหลังคอกงัว เจ้าบุตรปลูกเข้าไปในคอกงัวได้ ต้นเดียวกันไหมพ่อ ต้นต้นเดียวกันแต่ฝั่งนี้หมากน้อยฝั่งนู้นหมากบักใหญ่ เดี๋ยวจะย่างกายเบิ่งข้างหลัง
ไปดูนับเงินนับทองกันนะครับ เงินทองเร็ว นี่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 เร็วเร็วเร็วนี่ นี่นี่นี่มาไหม เงินทองเร็ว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  อืมนี่ครับ ชอบกินครับ เงินทองนี่ นี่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  ตัวบึกเลยครับ โอ้โหเป็นหนุ่มแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวละ นี่ ตอนนี้ก็แม่ของ แม่นับเงินนะครับ ช่วงนี้ฝนตกหญ้าก็เริ่มเขียวแล้วครับ ความสมบูรณ์ก็เริ่ม กลับเข้ามาแล้ว จะได้มีหญ้ามีอะไรให้วัวกินนะครับ เขาก็อยู่เป็น เขาก็จะไปไหนก็ไปเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่แบบนี้แหละครับ นับเงินนับทองแม่เขาก็ มาอัปเดตนะครับให้ดูนะครับ มาเจ้ามืดมารวยนับเงินนับทองอยู่ ตอนนี้เป็นอยู่ยังไงนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับเพราะว่าสิ่งที่เรายังเหลืออยู่นะครับ สัตว์ที่เราลังยัง เอามาเลี้ยงก็ต้องดูแล เขาให้ดีที่สุด นะครับ เพื่อ จะไม่ต้องให้เขาได้จากเราไปโดยที่ เหตุผลมันที่ หาเหตุผลไม่ได้นะครับจากคนที่ ทำ ฉะนั้นเราก็ต้องรักษาต้องเลี้ยงมันดูแล ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ